เราไปพูดคุยกับพี่กัจจังชัยยศ จิวางกูรครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับพี่กัจจัง
ครับผมสวัสดีครับ
พี่กัจจังตลาดตีกลับขึ้นมาเหนือ 1,200 ได้อีกทีแล้วโอ้ย rebound ยืดจุดนี้ตลอดเลยพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะเห็นลงไปต่ำกว่า
ครับผม
1,200 แล้วก็ตีกลับขึ้นมาเหนือ 1,200 อีกไหมครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าคือช่วงนี้เนี่ยมันยังไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรที่เข้ามา ทั้งบวก ทางด้านบวกยังไม่ค่อยเห็นต้องบอกแบบนี้นะครับยกเว้นว่าในเรื่องของการเมืองภายในประเทศจะดูผ่อนคลายมีทางออกอันนั้นเป็นบวกแบบเยอะๆเลยนะครับแต่ว่า
ครับ จริงเหรอครับ
จริงฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นแค่นั้นเอง <laughs> นะฮะยังไม่เห็นจุดนั้นว่าจะคลี่คลาย
<laughs> ครับ
ไปได้ในเร็ววันนี้นะครับเพราะนั้นจุดนี้อาจจะ ต้องติดตามกันนะครับ
ครับพี่
ส่วนประเด็นอื่นปัจจัยอื่นๆที่จะเข้ามาบวกช่วงนี้ค่อนข้างน้อย นะครับก็คงเป็นเรื่องของงบ Q3 แต่ละตัวที่จะประกาศออกมาตัวไหนดีก็น่าจะมีแรงซื้อเข้ามาอะไรพวกนี้นะครับส่วนปัจจัยลบแน่นอนนะครับหนึ่งก็คือเรื่องโควิดของสหรัฐแล้วก็ฝั่งยุโรปที่แบบระบาดหนักๆรอบที่2นะครับจริงๆต้องบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยมันสูงกว่ารอบตอนที่โควิดระบาดรอบแรกอีกนะฮะ
อืม นั่นน่ะสิครับนี่เขาเรียกอะไร second wave ใช่ไหมฮะ
second wave ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแน่นอนมันก็ ทุกคนก็กลัวนะครับซึ่งตอนนี้เยอรมันกับฝรั่งเศสล็อกดาวน์ไปแล้ว
นั่นน่ะสิ
เพราะนั้นคนกลัวว่าเศรษฐกิจมันจะถดถอย เหมือนแบบเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นตัวแรกที่เราต้องติดตามนะครับ
ครับ
ปัจจัยที่สองนะครับก็ คงจะเป็นในส่วนของผลการเลือกตั้งของสหรัฐนะครับซึ่ง
โอ้ยนี้ต้องไปลุ้นวันอังคาร
อาทิตย์หน้าแล้วถูกต้องอาทิตย์หน้าแล้วนะฮะว่าวันที่3พฤศจิกายนนะฮะเป็นวันเลือกตั้งของเขาว่า จะเป็นท่านใดขึ้นมานะครับจะเป็น โจไบเดนหรือว่าจะเป็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เหมือนเดิมนะฮะซึ่งตรงนี้แน่นอนมีผลต่อการลงทุนแน่นอนนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
นโยบายของเขาเนี่ยมัน ต้องเรียกว่า มี ไปคนละทางแล้วบอกแบบนี้
<laughs>
นะครับเพราะฉะนั้น สามปัจจัยหลักนะครับอันนี้คงเป็นตัวที่นักลงทุนจะต้องติดตามซึ่งผมเชื่อว่าปัจจัยที่บอกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะหนักไปทางลบมากกว่า
โอ้
ส่วนใหญ่จะหนักไปทางลบนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าพรุ่งนี้มีโอกาสนะที่จะสะบัดหลุดลงมาต่ำกว่า 1,200 นะครับแต่ว่าก็ให้ดูที่บริเวณแนวรับเดิมวันนี้นะครับประมาณ1195
ครับ 1195
ใช่โลของวันนี้นะครับประมาณ1195ตรงนั้นดูเป็นแนวรับก็แล้วกันนะครับถ้าย่อแล้วไม่หลุดแนวเนี้ยผมคิดว่าก็ ดูจังหวะในการเข้าซื้อเล่น rebound ได้
อืม ถ้าแนวเล่น rebound นี้ถ้าเกิดคนที่มีของอยู่ก็สามารถปล่อยของได้ไหมหรือว่ายังไงครับพี่
เด้งขึ้นไปเนี่ยถ้ายังไม่ผ่าน1230ซึ่งเป็นแนวต้านใหญ่นะครับ
ครับ
ก็ยังเน้นเป็นลักษณะของการเล่น rebound รอบสั้นๆอยู่
ครับผมก็เท่ากับว่ากรอบบนก็จะอยู่ที่1230
ครับผม 1230 ใช่
กรอบล่างก็จะ1195
ถูกต้องครับ
โอเคครับ1195ได้เลยมาเมื่อเช้าพี่กัจจังแนะนำ
อินเซ็ต
Inset
ก็ติดเขียว <laughs> นะครับก็ แนะนำถือต่อ
ครับผม
นะครับก็อันนี้เราให้จุดคัด
ทรงยังได้อยู่นะครับ
ทรงยังได้อยู่นะครับไม่ได้มีอะไร ที่น่าปวดหัวอยู่นะตอนนี้นะครับก็ ถ้าไม่หลุดแนวคัดที่เราให้ไว้คือ 3.5 ก็แนะนำถือต่อได้
ไม่หลุด 3.5 ถือต่อครับ
ครับผมส่วนใครอยากทราบ story ว่าเอ๊ะมันมีอะไรทำไมถึงช่วงเช้าเนี่ยลงไป9จุดนะลบไป 8-9 จุดนะแต่ผมแนะนำหุ้นนะ
<laughs> มีจุดคัดนะ
นะครับลองเข้าไปดูฟัง story ดูนะครับว่า
<laughs> ครับ
ทำไมผมยัง แนะนำ INSET ต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่2สัปดาห์แล้วก็แนะนำไปนะครับสัปดาห์นี้ก็มาแนะนำต่อนะ
ครับผม รบกวนพี่กระจังทีเฟกหน่อยครับ
โอเคที่เฟกเนี่ย ตอนนี้ยังไงก็คงมองฝั่ง short อยู่นะฮะ
ทีเฟก short
นะเด้ง short นะฮะ
เด้ง short
ครับก็กรอบตอนที่ short เนี่ยเราให้ไว้ที่755ถึง760
755ถึง760ครับ
ใช่แล้วก็จุด cut loss นะฮะนี้นักลงทุนจำดีๆเลยคือ770
คัด 770
อันนี้ถ้าผ่าน770เนี่ยจากเดิมที่ short คุณต้องปิด short นะฮะแล้วก็ตรงนั้นมันจะเป็นเบรกกรอบแนวต้านสำคัญ
โอ้โหเปิดลองเลยไหม
ซึ่งตรงนั้นถ้าผ่านได้ใช่อันนั้นต้องเล่นเป็นฝั่ง long แทน
ผ่าน770ได้ก็เปิดลองเลย
ใช่แต่ถ้ายังไม่ผ่าน ผมคิดว่าฝั่ง short ดูยังได้เปรียบ
ตอนนี้น้ำหนักน่าจะอยู่ทางฝั่ง short มากกว่านะครับ
ใช่ครับแต่ว่าเน้นเป็นเด้ง short นะฮะ
ครับผม ได้ครับโอเคในนี้อะไรทอง
ครับผม ทองก็วันนี้ ยังนิ่งๆนะฮะยังนิ่งๆนะครับก็ เรายัง ลุ้นเรื่องของการเกิด technical rebound นะครับหลังจากเมื่อวานนี้ทรุดตัวลงมาแรงนะฮะแล้วก็
ใช่พี่
ราย60นาทีเนี่ยมันมีการลงมาถึงระดับที่เป็น oversold นะฮะแล้วก็
60 นาท
ตัวราย day เนี่ยก็ลงมาใกล้เช่นกันประมาณ38ละนะฮะเพราะนั้นเราแนะนำเป็นหน้าของการเปิด
ี
long แต่ เน้นเป็นการเปิด long ช่วงย่อตัว
ย่อประมาณไหนครับ
1860 ถึง 1870
1860อุ้ยอีก10จุดจะถึงไหมนะพี่
10 เหรียญนะครับ
อีก10เหรียญ
ใช่
จะถึงไหมเนี่ยโอเคถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ก็ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ได้ครับเปิด
เพราะว่าส่วนใหญ่ทองมันตอนช่วงนี้มันยังไม่ค่อยขยับมันจะไปขยับตอนช่วงกลางคืนมากกว่า
ครับพี่
นี่ก็ให้ไว้ก่อนนะครับ ให้เป็นแนวรับ
จุดที่ต้องระวังถ้าเกิดมัน
ถ้าคัดนะฮะจุดคัดคือ1855หลุดตรงนั้นต้องคัดลอสนะฮะ
1855เป็นจุดคัดครับ ได้ครับ โอเคพี่กระจังมีอะไรจะฝากพี่ๆนักลงทุนหน่อยไหม
ก็ฝากในส่วนของ ตัวที่อบรมของผมก็แล้วกันนะวันที่
อ๋อใช่คอร์ส
7
T in 1
ครับผม ก็ คอร์สอบรมเนี้ยมันจะเป็นลักษณะการ mix นะฮะ mix สามเรื่องเข้ามาใน เป็นอันเดียวกันนะครับหนึ่งคือเรื่องของวิธีการเลือกหุ้นนะฮะแนวคิดการเลือกหุ้นนะฮะไอ้สองคือกราฟ
ครับ อืม
ร่วมกับ VA นะฮะแล้วก็อันที่สามเรื่องของตัวหน้าเทรดคือ
ครับ
Bid Offer
ครับ
เราจะจับสามเรื่องนี้ ให้มาอยู่ในอันเดียวกันนะครับเพื่อให้ได้จังหวะของการ
ฮะ
เข้าซื้อหรือขายเนี่ยให้ได้จังหวะมากที่สุดนะครับก็
อืม
ต้องเรียนว่าไม่อยากให้นักลงทุนพลาดเลยนะครับเพราะว่าตั้งใจว่าคอร์ส การอบรมครั้งนี้จะไม่เปิดบอร์ดนะฮะต้องบอกแบบนี้ครับ
ครับ ยิ่งถ้าพี่ๆที่ผ่านการเรียนกับพี่กระจังมาทั้งสองคอร์สที่ผ่านมาแล้วยิ่งไม่ควรพลาดนะ
ผมว่าควรลงเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการเติมคือ
อืม
อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบเติม ครบจบวงจรนะครับเพราะว่า
ครับ
สองครั้งที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการดูกราฟแล้วก็ VA
ครับ
แต่ครั้งเนี้ยมันจะมีแนวคิดเพิ่มเติมแล้วก็ในส่วนของตัว เวลาคุณมาดูหน้าจอเนี่ยหน้าเทรดตัว bid offer มันกระดุกกระดิกกันอย่างเงี้ย
อืม
เราจะทำยังไงดีนะครับซึ่งอันนี้พิเศษมากๆคือผมมีการอัดวิดีโอจากหน้าจอเทรดจริงๆเลย
ครับ
มาให้นักลงทุนดูเลยนะว่าก่อนที่ ตัวหุ้นเนี่ยมันจะเบรกขึ้นไปแรงๆหน้าตามันจะเป็นยังไง
อืมอันเนี้ยน่าดู
นะครับมี4 ตัวอย่างเอามาให้ดูกันรู้สึกว่าช่วงหุ้นทิ่มตาเมื่อพฤหัสที่แล้วผมมีเอาวิดีโอตัวอย่างมาให้ดูแล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ใครสนใจ
ลองไปย้อนดูได้
ลองไปใช่วันพฤหัสที่แล้วนะฮะ
ครับ
ที่แล้ววันที่15เนอะ
ครับพี่
ตัวเดียว22
อ่า
ครับลองเข้าไปดูนะครับผม
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าอันนี้ อยากทำนะครับอยากทำเพื่อให้กับนักลงทุนที่ สองคอร์สที่แล้วนะครับแล้วก็เหมือนเติมให้เต็มเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะครบลูปแล้วนะฮะ
ครับ ได้ครับถ้าพี่ๆที่สนใจอยู่ก็สามารถโทรเข้าไปสอบถามได้นะครับที่ 0864902823 หรือจะ add ไลน์ไปสอบถามก็ได้นะครับที่ @bllmi มีทั้งออฟไลน์ไม่แน่ใจว่าเหลือกี่ที่นะครับแต่ถ้าออนไลน์นี่ก็ยังได้อยู่สำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาก็สามารถที่จะเป็นออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับพี่กระจัง
ครับ ใช่ครับผม
โอเคได้ครับพี่กระจังวันนี้ขอบพระคุณพี่กระจังมากนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่กระจังมากครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Business Line and Life